โยโย่ฮัลโหลสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านพบกับพี่เสือเช่นเคยกับช่อง Good Smile ครับวันนี้ ตำนานความเชื่อมาอีกแล้วครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของไอ้ คนไทย วันนี้จะ เสนอในเรื่อง พญาครุฑครับ ตำนานความเชื่อของพญาครุฑ กับไอ้สังคมไทยหรือว่า มันเป็น แบบไหนก็มันมีตำนานอันนี้ครับ คนโบราณในเขาเชื่อกันว่าคำว่าครุฑเนี่ย เป็นสัญลักษณ์แห่งความเจริญรุ่งเรืองเป็นสัญลักษณ์แห่งไอ้มหาอำนาจ ผู้ใด ที่เกิดมามี สัญลักษณ์ มีปากคล้ายพญาครุฑท่านผู้นั้นเขาบอกว่าเป็นผู้ที่มีบุญบารมีที่มาเกิด ในภพที่แล้วอาจจะเป็นครุฑ อาจจะเป็นในผู้หลักผู้ใหญ่ มาเกิดหรือว่าเป็นคนใหญ่โต ก็ถือได้ว่าเป็นในสัญลักษณ์แห่งความเจริญรุ่งเรือง หรือว่าเป็นผู้ที่มีปัญญาดีเพราะว่าพญาครุฑ เป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดเป็นคนที่มีความกตัญญู ในเรื่องความเชื่อของไอ้ครุฑของคนโบราณที่นับถือส่วนใหญ่ก็คือ เป็นในเครื่องรางของขลังเป็นเครื่องรางที่มีความหมายเป็น เอกภาพหรือว่าโดดเด่น หลายอย่างครับคือไอ้โดดเด่นทางด้านในคงกระพันชาตรีแคล้วคลาด โดดเด่นด้านในมหาอำนาจ ไอ้ เมตตามหานิยม อ่าอะไรพวกนี้ แต่ว่า ลักษณะของพญาครุฑเนี่ยคือ ครุฑ เมื่อแรกเกิดร่างกายจะไอ้ขยายใหญ่โต จน จนขอบฟ้าจนมีขอบฟ้า ดวงตาของพญาครุฑก็จะไอ้กระพริบ เหมือนเหมือนฟ้าแลบแป๊บๆเวลาขยับปีกบรรดาปีกของเขาเนี่ยของพญาครุฑเนี่ย ก็จะไอ้ กระพือปีกทีนึงลมก็พัดเหมือนในขุนเขา เป็นที่ตกใจของไอ้ องค์เทพองค์เทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าไอ้ครุฑที่มี อำนาจ เทียบเคียงกับไอ้ เทวดา ที่มี อะไรนะ เหมือนเทวดาที่ใหญ่โตมโหฬารนะก็คือครุฑนี่คือคือไม่แพ้เพราะว่าไอ้ครุฑมีอำนาจวาสนาเออมีพุทธบารมีอืม แล้วก็ไม่เกรงกลัวผู้ใดเพราะว่าไอ้ครุฑเป็นสัตว์ที่ไม่มีวันตายครับคือเป็นสัตว์ เขาเรียกอะไรสัตว์อมตะเออ ครุฑเป็นสัตว์กึ่งในเทพกายสิทธิ์มีขนาดใหญ่แล้วก็ได้รับพรจากไอ้ เนี่ยพระอินทร์ ให้เป็นใน เขาเรียกอะไรเป็นสัตว์อมตะมีวิชาโลดโผนโจรทะยานพิสดารแล้วก็มีอำนาจ มีพละกำลังมาก แล้วก็แข็งแรงสามารถบินได้รวดเร็ว คือนึกปุ๊บ นึกไปตรงนี้คือบินไปตรงนั้นแบบเฉียบพลันปุ๊บปั๊บเฉียบพลันเองแบบมีพลังจิตแบบวาร์ปได้อะไรประมาณนั้นอ่ะเออ แต่ว่าพญาครุฑเนี่ยคือเป็นคน ข้อดีคือเป็นคนในอ่อนน้อมถ่อมตนมีสัมมาคารวะอ่า ถึงแม้รูปร่างจะเป็นไอ้อะไรรูปร่างจะเป็นนก รูปร่างจะเป็นไอ้ สัตว์กึ่งกึ่งนกกึ่ง กึ่งเดรัจฉานเนี่ยแต่แต่ครุฑก็มีไอ้มีความ คารวะมีความน้อมน้อมถ่อมตน มีความไอ้สัมมาคารวะอ่านี่เป็นจุดเด่นของครุฑ คือ ครุฑก็คือไอ้หัวเป็นนก คือเศียร เศียรเป็นนก แล้วก็ไอ้ ปากก็เหมือนนกอินทรี แต่ว่าท่อนตัวท่อนแขนท่อนขาเนี่ยก็เหมือนเป็นเหมือนมนุษย์ อ่าแต่มีพละกำลังมีไอ้ความใหญ่โต หน้าคือก็สามารถแปลงกายเป็น หน้านกได้หน้าคนได้เหมือนกัน ปีกก็เป็นสีทองอ่า แล้วก็มีไอ้ โอรส ชื่อไอ้สปาติ และไอ้ชพายุอ่ามีชายาหรือว่าเมียเนี่ยคือพระไอ้ อนัตติหรือไอ้วินะวินัยวิยายการอ่า อำนาจของไอ้พญาครุฑเนี่ยคือตามตำนานของฮินดูเนี่ยกล่าวว่าพญาครุฑเนี่ย มีรัศมี มีความสว่างไสวเป็นที่อัศจรรย์ สอให้ผู้รู้หรือว่าผู้ที่ต้องการบุญ บุญบารมีหรืออิทธิฤทธิ์เนี่ย คือไปขอพรกับพญาครุฑ คือพญาครุฑก็ให้ให้พรเพราะว่าตัวเองมีอะไรตัวเองมีฤทธิ์ไง แต่ว่าตามตำราของไอ้ตำนานของฮินดูหรือว่าอะไรเงี้ยคือไอ้ครุฑกับพระพญาครุฑกับพระนารายณ์ คือมีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่ไอ้ พญาครุฑ เคยมีฤทธิ์กับไอ้เคยมีฤทธิ์หรือว่าต่อสู้กับพระนารายณ์ที่เป็นมหาเทพองค์หนึ่ง ในศาสนาพราหมณ์หรือศาสนาฮินดูนี่ คือเขาก็ว่ากันว่า สู้กันอยู่ไอ้นานสามวันสามคืนเจ็ดวันเจ็ดคืนเนี่ย คือ ลือลั่น ดังสนั่นไปทั้งสามโลกคือพญาครุฑต่อสู้ด้วยความสามารถทั้งหมดแล้วก็ไอ้ หลบเท่าใดก็ไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะ จนไอ้ในที่สุดเนี่ยพญาครุฑ จึงตกลงกับไอ้ พระนารายณ์ว่าเออเรามาไอ้สงบศึกกันเออ แล้วไอ้พญาครุฑ ก็ ยอมเป็นพาหนะของพญานาคเอ้ยยอมเป็นพาหนะของไอ้พระนารายณ์เออ เพราะว่า พญาครุฑเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนไงอ่ะพระนารายณ์ก็มีความสามารถในการ ขึ้นตีขี่ตนได้ ขี่พญาครุฑได้ไปตามสถานที่ต่างๆหรือว่าสถานที่ ที่ตัวเองว่าไปได้อ่ะ นี่คือ ตำนานของพญาครุฑ พญาครุฑมันก็เขาก็เป็นสัตว์เดรัจฉานแต่ว่ามีอานุภาพ เทียบเท่ากับไอ้พระผู้เป็นเจ้าคือพระนารายณ์แหละ อานุภาพของไอ้พญาครุฑจึง เป็นที่อัศจรรย์ไปไปทั่วโลกหรือว่าทั่วไอ้ทั่วทั้งสามโลกอ่ะเออเขาถึงให้มี ว่า ในตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือสถานที่ อะไรนะ โรงพยาบาลหรือไอ้สามสถานที่ ตำรวจหรืออะไรพวกนั้นนะเออเขาถึงได้มีตาสัญลักษณ์ครุฑไว้เป็น เป็นสัญลักษณ์แทนความความยิ่งใหญ่ของไอ้พญาครุฑ เพราะว่าไอ้พญาครุฑเนี่ย เป็นเทพแห่งการ เขาเรียกอะไร คู่คู่กับแผ่นดินไทยนี่มามาช้านานแล้ว ถึงตัวเองจะเป็นสัตว์เดรัจฉานตัวเองจะเป็นไอ้ อะไร แต่ก็มีความสามารถหรือว่ามี อุดมการณ์ จงรักภักดีกับ กษัตริย์หรือกับไอ้ องค์เทพองค์เทวาของไอ้ของของเขาหรือว่าของไอ้ประเทศ ก็เลยไอ้อวตารลงมา ในรูปแบบของไอ้พญาครุฑคือ เกิดขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์ประจำแผ่นดินสามารถนี่พบเห็นได้ตาม สถานที่ราชการทั่วไปอ่ะหรือว่าตามหัวเอกสารมั่งตามไอ้ เขาเรียกอะไรตามปั๊มเลยพวกเนี้ย เพราะครุฑมีความยิ่งใหญ่ไงมีความยิ่งใหญ่ มีความ ยุติธรรม มีความ สุจริตเออเขาก็เลยให้สัญลักษณ์เนี้ยคือเป็นแทนสัญลักษณ์ครุฑ เพื่อปกป้องสิ่งที่แบบไม่ดีแล้วก็จะได้นำพาความสุขความเจริญมาให้ คนที่ดูแล อีกอย่างหนึ่งมีความเชื่อว่า ถ้าไปตัดต้นไม้ใหญ่หรือถ้าไป ตามป่าตามเขาที่ที่มีต้นไม้ใหญ่เนี่ย คือให้เอาเหรียญครุฑไปตอก เพื่ออะไรเพื่อให้ล้างอาถรรพ์ ล้างอาถรรพ์ว่ากลัวสิ่งไม่ดีเข้าตัวอะไรพวกนี้ เหรียญครุฑเนี่ย ก็จะ ล้างอาถรรพ์ได้แล้วก็จะสามารถที่จะตัดต้นไม้ใหญ่ได้อะไรอะไร ไปทำประโยชน์วัดวาอารามอะไรก็ว่าไปอ่ะ นี่คือตามตำนานของไอ้พญาครุฑ แต่ว่า คนไทย ที่นับถือพญาครุฑเนี่ย เพราะว่า ครุฑเป็นสัญลักษณ์แทน พระมหากษัตริย์เป็นไอ้สมมติเทพ เพราะว่าเป็นองค์ไอ้นารายณ์อวตารลงมา ใช้ธงรูปครุฑหรือว่าเป็นสัญลักษณ์ประจำ ประจำวันประจำแผ่นดิน เออ นี่คือตำนานของพญาครุฑ พญาครุฑที่มีตำนานมากมายแต่ว่าตามที่วัดวาอารามหรือตามที่ เห็นเห็นกันเนี่ยคือ ที่เขาเขียนรูปตามวัดอ่ะ พญาครุฑเป็นสัตว์ กึ่งเทพกึ่ง เดรัจฉานแต่ว่าเป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์ในตามตำนานนะคือเป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์ แล้วก็มีฤทธิ์มากมายแต่ว่ามี มีอะไรมีความสง่างามมี ความอุดมสมบูรณ์เอออีกอย่างหนึ่งคือเป็น ผู้มีฤทธิ์ ในป่าหิมพานต์ก็มีอะไรบ้างอะมีราชสีห์คชสีห์มี มีกินรีมีสัตว์แปลกๆมากมายในใน ในไอ ที่ตามเขียนโบสถ์เขียนอะไรเงี้ยคือเขาก็เขียนเป็นไอ้คติสอนใจขึ้นมาเออ เขาให้ระลึกถึงไอ้ คุณงามความดีไงของของพญาครุฑ เพื่อเรียนรู้เพื่อเรียนรู้ว่าไอ้ คนเราจะไม่ประพฤติผิด แล้วก็มีความไอ้จงรักภักดีมีความไอ้ เมตตากรุณา มีความรักมีความกตัญญูต่อบิดามารดาเหมือนพญาครุฑ เขาก็เลยไอ้เขียน เขียนไว้เป็นตำนานนะเขียนไว้เป็นไอ้พุทธพาณิชย์หรือพุทธบูชา เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ได้บูชา แต่ว่า ในอีกความหมายหนึ่งก็คือไอ้ พญาครุฑเนี่ย ก็คือไอ้ อยู่บนสวรรค์แต่ว่าครุฑเนี่ยคือวิมานอยู่ไอ้เชิงเขาไกรลาส เป็นไอ้ เป็นองค์พญาครุฑ หรือหรืออีกชื่อหนึ่งว่า ท้าวเวไต เรียกอีกนะคือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือไอ้ท้าวสุบรรณ ท้าวสุบรรณเนี่ยก็มีรัศมี มีขนสีทองมีเดชมีอำนาจแล้วก็มี ครุฑ ที่เป็นบริวารเนี่ยก็คือไอ้ หลายตัว เกาะอยู่ตามต้นงิ้วมั่งเกาะอยู่ตามไอ้ ผลไม้รากไม้ดอกไม้ที่เป็นไอ้ดอกไม้ที่บนสวรรค์นะ แต่กินอาหารทิพย์ แล้วก็ มีลูกมีลูก ลูกของไอ้พญาครุฑเนี่ยคือ กว่าจะโตกว่าจะอะไรได้เนี่ยคือต้องบำเพ็ญ เป็นเป็นเวลาหลายร้อยปีเนี่ยถึงได้อุบัติขึ้นมาถึงได้อะไรขึ้นมา เพราะว่าไอ้ครุฑ เป็นเทพแห่ง เขาเรียกอะไรตบะเดชะ คือ กว่าจะเติบโตขึ้นมากว่าจะอะไรขึ้นมา ก็ต้องไอ้ บำเพ็ญถือศีลภาวนาคือครุฑมันก็เป็นกึ่งโอปปาติกะชนิดนึง หรือกึ่งพวกไอ้เทพกายทิพย์คล้ายๆคนลับแลหรือชาวลับแล หรือว่าไอ้พวกพญานาค อีกมิติเป็นมิติหนึ่งของไอ้ของโลกเราแหละคืออยู่คู่กัน มิติของครุฑมิติมิติของนาคหรือมิติของไอ้ คนทันหรืออะไรพวกเนี้ยคือมันก็อยู่คู่กับไอ้มนุษย์มามานานแล้วเออ แต่ว่าไอ้คนส่วนใหญ่คือไอ้ จะสามารถติดต่อกับไอ้พญานาคได้ ได้ดีกว่าพญาครุฑเออเพราะว่าไอ้ มันก็น่าจะเป็นเรื่องของไอ้ภาวะจิต ที่พญานาคมีจิตใกล้ใกล้เคียงกับมนุษย์เออ แต่ว่าไอ้อำนาจของพญาครุฑเนี่ย พญาครุฑถือเป็นไอ้สัตว์กายสิทธิ์ไม่มีผู้ใดที่ที่ฆ่าได้ หรือว่าเป็นอมตะ ก็ไอ้มันก็เป็นเรื่องนะครับว่าเรื่องลี้ลับ เรื่องลี้ลับที่เป็นการค้นคว้าหรือการหาคำตอบนี่คือไม่ได้เพราะว่าถ้ามีความชอบหรือถ้ามีอะไรก็คือหาเครื่องรางของขลังที่เป็นพญาครุฑมาบูชาเนี่ยก็จะมีอำนาจวาสนาคือหนึ่งก็มีเป็นคนที่มีอำนาจยิ่งใหญ่มีสิทธิ์มีอำนาจมีความเฉียบขาดพูดตรงไปตรงมามีความยุติธรรมสองก็คือเป็นคนในสามารถที่จะล้างอาถรรพ์คุณไสยแล้วก็ไอ้ภูตผีปีศาจก็เกรงกลัวคือไม่ไม่เข้าใกล้คือเกรงกลัวบารมีของครุฑสามก็คือไอ้สื่อถึงความเจริญรุ่งเรืองคือไอ้ความมีบรรดาศักดิ์ความไอ้ยศยศไหลยศเยอะหรือว่าไอ้ขอการงานก็มีแต่ความประสบความสำเร็จอีกอย่างนึงคือไอ้สี่คือปกป้องคุ้มครองแล้วก็มีความคงกระพันชาตรีเธอเป็นไอ้เขาเรียกอะไรมหาอำนาจของครุฑเพราะครุฑไอ้เป็นเป็นอมตะไงเออแล้วก็ไอ้ข้อห้าคือไอ้ถ้าใส่แขวนคอด้วยครุฑหรือว่าไอ้ใส่เหรียญครุฑมันก็จะไอ้เสริมไอ้ความไอ้เมตตามหานิยมคือคนคนหลงคนรักคนชอบคนคนถูกใจเนี่ยเออใส่พญาครุฑก็จะไอ้มีมีความรักเออคนรักชอบเยอะอ่ะแล้วข้อที่หกก็คือการที่ใส่ครุฑแล้วเนี่ยก็จะอยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็มีมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอ่ะหรือว่าข้อเจ็ดคือคนที่ค้าขายหรือคนที่ทำมาทำมาค้าขายไม่ค่อยขึ้นเนี่ยถ้าไอ้บูชาครุฑหรือว่าไอ้หาครุฑมาไม่ต้องหาครุฑมาแล้วคือไอ้บูชาครุฑหรือว่าท่องคาถาพญาครุฑเนี่ยก็จะไอ้ขายของดีแล้วก็จะมีโชคลาภเข้ามาอยู่อยู่เหนือนิดอ่ะข้อที่แปดก็คือไอ้สัตว์ร้ายเช่นไอ้งูอสรพิษเนี่ยหรือว่าไอ้สัตว์ที่เป็นตัวเล็กๆตัวน้อยๆงูตะขาบหรืออะไรพวกนี้คือคือจะไอ้ไม่เข้าใกล้เพราะไอ้เกรงกลัวไอ้บารมีของครุฑแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วก็คือการที่คุณจะบูชาครุฑหรือว่าบูชาอะไรก็แล้วแต่คุณก็ต้องไอ้หมั่นเจริญสติก็คือบูชาได้แต่ว่าอย่าหลงงมงายก็คือมันเจริญสติมันเจริญปัญญามันเจริญไอ้สมาธิเพื่อระลึกถึงไอ้คุณงามความดีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะอะไรเพราะว่าสิ่งที่เป็นไอ้โอปปาติกะสิ่งที่เป็นไอ้ภูตผีปีศาจหรือสิ่งที่เป็นไอ้กายทิพย์ต่างๆเนี่ยทุกคนหรือว่าทุกจิตทุกดวงวิญญาณคือล้วนแล้วแต่เคารพองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าฉะนั้นให้คุณมีศีลให้คุณมีธรรมให้คุณมีพุทธบารมีเออคุณก็จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและว่าต่างๆนี่คือความเป็นมาของพญาครุฑแล้วคุณคิดว่าพญาครุฑของคุณเป็นแบบไหนก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้ส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณครับที่รับชมรับฟัง